เห็ดตับเต่าพี่น้อง ออกค่ะพี่น้อง ออกใหญ่ๆค่ะใหญ่ๆค่ะพี่น้อง งามเลยค่ะ ดีจ้า ดี ช่องไอพาตะลุยมื้อนี้ก็พาน้องไอมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาลูก
นี่จ้าอุ้ยน่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะออกมาหาเลาะเบิ่งเห็ดปวกสายๆพี่น้องว่าเห็ดปวกออก ก็มาเด้อค่ะพี่น้อง ออกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง กำลังพอค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะนี่ แต่ท่านออกมุงใหญ่ดอกพี่น้องเห็ดกำลังออกค่ะ เห็ดน้องไอพ่อไปแต่เมื่อวานพี่น้อง มาเลาะเบิ่งอีกรอบนึงค่ะหมานอยู่ค่ะ เอายากเลยค่ะพี่น้อง
แม่เปิดไฟไฟออกตรงนั้นเด้อ
ไอ้ตุ๊กตา
มีอยู่จุ่มหนึ่งอะ
จ้าฮะ ไอ้พ่อทั้งพี่น้อง ไอ้ตุ๊กตาไปนะลูก ไอ้
อืม
ป้าเป็นงามพี่น้อง ไอ้พ่อครับพี่น้อง พวกเห็ดหน่อยหมดพี่ ไป แม่จิ้มให้ล่ะเอาเด้อ
โอ้พี่น้องขายาวแฮง
ดึงเอาเร็ว ดึงเอาดึงเอาเลยลูก ดึงเอามือหนึ่งจับเห็ดมือหนึ่งดึง ซ้อมไว้ครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิออกลาย
โอ้นี่ขายาวแฮง
พาน้องไอมาซ้อมเก็บเห็ด เก็บใส่มือไว้ลูก มือหนึ่งดึงมือหนึ่งเก็บ เอาไปไกลๆมือหนึ่ง เก็บไปได้ลูก เอาดึงเอาเลย เต็มมือค่ะพี่น้องเต็มมือน้องไอค่ะ แม่เอาให้
แม่พูดน้ำเด้อ
เต็มไป
พี่น้องบ่เป็นตะเกิดก็ออกเนาะ
อะไรพี่น้อง เตะกระตา ไอ้ ตาผม นี่ กำใหญ่เลยพี่น้อง ข้างในเก็บยากพี่น้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งหรอกค่ะ ไปลุ้นกันต่อนะคะพี่น้องเห็ดตับเต่าพี่น้อง ออกอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆค่ะพี่น้อง งามเลยค่ะ เห็ดปวกออกห่างๆค่ะพี่น้อง ดอกนี้บานค่ะเฒ่าแล้วค่ะ ไปเห็ดเชื้อค่ะพี่น้อง ปอเต็มเลยค่ะพี่น้องสปอ เดี๋ยวไปเฮ็ดเชื้อค่ะ นี่ก็บานนะพี่น้อง บอกตามค่ะพี่น้อง
พี่น้องน้องคนแม่นอ้อยมากเลยครับเพิ่นมาพอเห็ดตับเต่าบักหลายครับนี่ แต่ดอกงามๆครับ
งามเลยพี่น้อง
อืมดอกกำลังจูมกำลังงามๆครับนี่ กลุ่มนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกครับ
ว้าว
เบิ่งเอานะพี่น้อง
งาม
เห็ดตับเต่าถือฝนเกือบสิเน่าแล้วครับนี่ มาถือฝนครับนี่ ออกสีแปลกๆกัน ออกเกือบขาวแล้วครับ คนเต็มป่าพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อือ
เรียกกันเลยพี่น้องเอ้ย
เกิดตับเต่าก็มาเกิดในหัวมันนี่ใต้ต้น มะกระดันครับพี่น้อง หน่วยมะกระดันก็เต็มอยู่ครับ ถอนซ่อนครับ ดอกงามๆเลยครับ ไม่นะพี่น้องนี่ กำลังจูงงามๆเลย
ฮะกอเดียวพี่น้อง งามเลยค่ะ
ต้นบักยังต้นบัก ผีพวนไอ้เครือ
หมดเต็มเลยพ่อ
มดลายพี่น้องมดดำ มดก็กินปวกปวกก็กินเห็ด เก็บสาบอะไรครับคนเต็มป่าอยู่พี่น้อง อือ หาต่อครับพี่น้องอือ
ฮะพี่น้อง มันๆเลยครับพี่น้อง มันๆค่ะ
เก็บเอาเก็บเอาเลยครับ มากระดันล้นเต็มครับนี่ โอ้พอแล้วพี่น้อง นี่เนื้อมากระดันครับ มากระดันครับเพชรสีเดียวกันนะครับแง่มยากครับ เต็มตาเลยพี่น้อง มันมันพี่น้องมันมัน นี่นี่สอง
พี่น้อง
สีเดียวกันกับใบตองพ่อเห็นพี่น้องมือแม่
มาเลยพี่น้องเอ้ย
คือน้ำหากไม้ตัวนี้
มีเห็ดมันหนามันหลังพี่น้อง ป้าดหนาว
เต็มตาจ่อย ครับเต็มตาแล้วพี่น้องเมื่อบ้านแล้วครับเต็มตาปูรูแล้วครับ มันมันครับพี่น้องนี่ตับโต เก็บ นอนพอตาเก็บใส่เห็ดเก็บใส่ตาครับ
เก็บเลิกๆพี่น้อง บ่ได้ถ่ายค่ะ
นี่ครับเต็มตาเท่ๆครับ อยู่งามๆครับ ทำนี่กำลังแสบเลยครับนี่ ปุ่น ปุ่นครับเสียงคนเต็มปลายครับ เป็นปลาแล้วครับมัน อ๋อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะครับนี่ เห็ดตับเต่าล้วนๆเลยครับนี่ เติมๆเห็ดตับเต่าเลยครับนี่ล้นกระตาครับเบิ้ง มันๆครับพี่น้อง
คลิปสั้นๆจ้ามื้อนี้
อะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องครับ ก็ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ